ตำนานตัดเหล็กไหล วัดภูเขาหลัก สมัยนั้นได้มีนายหนังตะลุงเป็นหมอทำพิธีตัดเหล็กไหล สืบทราบว่าภูเขาหลักมีเหล็กไหลอยู่ จึงได้ไปทำการตัดเหล็กไหลที่เขาหลัก เดินทางไปกัน สามสี่ คน และยังมีชายหนุ่มคนหนึ่งร่วมเดินทางไปด้วย ผู้นั้นคือพ่อท่านอิน แห่งวัดทับใหม่พัฒนา ซึ่งในเวลานั้นยังเป็นฆราวาสอยู่ ทั้งคณะจึงพากันไปยังวัดภูเขาหลัก เพื่อขออนุญาตพ่อท่านแดงเจ้าอาวาสวัดภูเขาหลัก ในสมัยนั้น เพื่อทำพิธีตัดเหล็กไหลจากภูเขาหลัก เมื่อถวายดอกไม้ธูปเทียน และกราบเรียนความประสงค์ พ่อท่านแดงเพียงยิ้มแล้วตอบด้วยถ้อยคำสั้นๆว่า ถ้าเจ้าของเขาให้ ก็ไปตัดตะ จากนั้นพอขออนุญาตเสร็จแล้ว หมอได้เดินทางไปยังถ้ำเพื่อทำพิธี หมอก็เตรียมการทำพิธีอัญเชิญเหล็กไหล เรียกเหล็กไหลออกมาแล้ว โดยการเอาน้ำผึ้งล่อเทใส่ถาด ให้เหล็กไหลมากินน้ำผึ้ง หมอทำพิธีเรียกเหล็กไหล ออกมาให้เห็นบรรดาเหล็กไหลเขาหลักดีและสวยกว่าที่ไหนที่ทางคณะเคยเห็น พอท่านอินว่า หมอใช้ใบพลูกินหมากนี่แหละตัด พอทำพิธีจะตัดเหล็กไหล เมื่อรู้โจรหรือคนสมัยก่อนมาแต่ไหน มาล้อมเขาไว้หมดแล้ว ทำให้หมอและคณะทำการตัดเหล็กไหลไม่ได้ เห็นมีคนยืนเต็มหมด ล้อมคณะไว้ การตัดเหล็กไหลต้องหยุดไว้เพื่อเอาตัวรอดจากคนที่มาล้อมก่อน ไม่สามารถตัดเหล็กไหลได้สำเร็จ